สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series AIS 3G คุณค่าของเทคโนโลยีและการใช้ชีวิตที่ลงตัว สาระประโยชน์ด้านการทำงาน ความบันเทิงและการแบ่งปัน เพื่อชีวิตยุคใหม่ ชีวิตที่ลงตัว ชีวิตในแบบ Cyber City Cyber City วันนี้เราอยู่กันที่เมืองแฮนโนเวอร์ประเทศเยอรมัน ในฐานะสื่อมวลชนกลุ่มแรก ๆ ที่จะได้สัมผัส Purpose จุดยืนของนวัตกรรมแห่งปี 2013 ก่อนใคร ในขณะที่ประเทศไทยก็มีความเคลื่อนไหวด้านดิจิทัลทีวีและราคาเริ่มต้นของการประมูล ซึ่งในรายละเอียดนั้น Cyber City จะนำมาให้ติดตามกันอย่างแน่นอน เริ่มกันที่จุดยืนหรือ Purpose ของการใช้นวัตกรรม เรื่องของตัวตนที่แท้จริงของอินเทอร์เน็ต ที่ถูกด้านมืดของผู้ใช้ครอบงำ โดยทีเจแว่น ทำความรู้จักกับดิจิทัลทีวีให้มากขึ้น ก่อนการเปลี่ยนผ่านกับทีเจเก่ง มาเปลี่ยนมุมมองของการบันทึกวิดีโอในทุก action ไปกับกล้องตัวนี้ เพื่อชีวิตยุคใหม่ ชีวิตที่ลงตัว ชีวิตแบบ Cyber City วันนี้เรายังติดตามการเปิดตัวนวัตกรรมที่เป็นไฮไลท์ในงาน CeBIT 2013 ณ เมืองแฮนโนเวอร์ประเทศเยอรมันครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่า พื้นที่จัดแสดงนั้นกว้างขวางมาก มีถึง 18 ฮอลล์ด้วยกัน นี่ยังไม่รวมไปถึงที่จัดแสดงที่อยู่ด้านนอกที่เป็น Open Air Site ครับ
หัวข้อเรื่อง share economy ที่ผมพูดถึงนะฮะเขาก็ได้มีการเกริ่นก่อนหน้านั้นเป็นคำใหม่นะคำว่า share economy ดังที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าที่สำคัญคือบริษัทที่ชื่อ Salesforce ที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะฮะ เขามี Social Command Center ในการที่จะใช้ Social Media ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หรือไม่ยังไงเราไปติดตามข้างในไหมฮะ ตามไปตรงนี้นะครับ
Social Media Command Center เป็นนวัตกรรมของ Salesforce ซึ่งก็ยังใช้แนวคิดของ Share Economy ที่มีความชัดเจนในการให้บริการทุกอย่างด้วย Cloud Computing ไม่มีเรื่องฮาร์ดแวร์ ไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ และที่สำคัญไม่ต้องปวดหัวครับ เขาบอกอย่างนั้นนะครับ
Social Command Center มีหน้าที่ในการจับดูความประพฤติของผู้ที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดียเพื่อดูว่าเทรนด์หรือ direction ของ การสื่อสารบนโลกออนไลน์นั้นกำลังไปในทิศทางไหนเป็นแบบ real time คือสามารถวิเคราะห์ได้เลยทันที
Social Media Command Center เคยถูกนำมาจัดแสดงแล้วในงาน CES 2013 ซึ่งจะช่วยเพิ่มช่องทางการรับรู้ในเรื่องที่ผู้คนสนใจแล้วนำมาปรับใช้ให้เข้ากับธุรกิจ โดยจะมีข้อมูลวิเคราะห์หลัก 3 อย่างด้วยกันได้แก่ คนส่วนใหญ่นั้นใช้ช่องทางไหนในการสื่อสารบ้าง สถานการณ์แบบไหนที่คุณหรือธุรกิจของคุณนั้นสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้บ้าง แล้วเราจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้งานร่วมกับงานส่วนอื่นๆของธุรกิจของเราอย่างไรได้บ้าง
เซอร์ไพรส์มากครับ ใช้ BlackBerry Z10 ในการที่จะเปิดตัวนวัตกรรมของการที่เราจะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสลับไปมาระหว่างการใช้ ในชีวิตประจำวันของเรา หรือจะเป็นในการใช้เพื่อการงานของเรา ซึ่งถ้าเรามาใช้บนมือถือเครื่องเดียวกัน โดยไม่สามารถแยก 2 ส่วนนี้ออกจากกันได้เนี่ยจะมีข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัท ข้อมูลที่เป็นความลับของธุรกิจของเรานั้น อาจจะรั่วไหลออกไปอยู่ข้างนอกได้ Secure Smart ก็เลยเข้ามาตรงจุดนี้
Secure Smart ได้นำ BlackBerry Z10 มานำเสนอเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยบนมือถือ เพื่อการปกป้องข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลด้านธุรกิจอื่น ๆ ด้วยโซลูชันที่มีชื่อว่า Secure Suite แน่นอนครับว่าจุดเด่นที่สุดนั้นต้องอยู่ที่ความปลอดภัยในการป้องกันของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ภายในตัวเครื่อง ซึ่งก็จะมีการเข้ารหัสด้านความปลอดภัยในทุกข้อมูล เพื่อป้องกันการดักจับสัญญาณจากภายนอก ทั้งอีเมล ข้อมูลในการท่องเว็บ รวมไปถึงการกรอกรายละเอียดต่างๆ ของบัญชีผู้ใช้ก็จะถูกปกป้องด้วยเช่นกัน
มาดูทางด้านซีเมนส์บ้างครับ เขาใช้สโลแกนคำว่า Amplify Team ขยายความสามารถของการเป็นทีม คิดไม่ออกนะว่าจะมามุกไหน ลองดูครับ
การเพิ่มขีดความสามารถของการทำงานเป็นทีม ซึ่งก็ยังคงอยู่ในแนวคิดของ Share Economy ที่ได้กล่าวไปในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการสื่อสารระดับพนักงานภายในองค์กรที่อยู่บน Cloud Computing ซึ่งจะเป็นบริการที่เน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเป็นหลัก โดยมีโซลูชันให้เลือกตั้งแต่การพูดคุยให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ การเพิ่มศักยภาพของทีม Help Desk จนถึงขั้นเพิ่มทักษะแบบตัวต่อตัว ดูแลน่าสนใจจังเลยครับ ช่วงหน้ามาดูนะครับว่านวัตกรรมเหล่านี้นั้นจะตอบสนองจุดยืนหรือ Purpose ของคุณด้านไหนได้บ้างใน Cyber City
CES 2013 นี้ GoPro ออกเวอร์ชันล่าสุดออกมานะคะนั่นก็คือ ตัว Hero 3 นั่นเองค่ะ